ช่วง Health Talk
พบกับสาระสุขภาพในช่วง Health Talk กันอีกครั้งกับผม ดรแคร์แบร์ศิราชาครับ คุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินชื่อโรคกระดูกทับเส้นประสาทกันมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรายละเอียดเกี่ยวกับโรคนี้มาฝากกัน เราไปติดตามเรื่องโรคกระดูกทับเส้นประสาทจากคุณหมอสมบัติ เศรษฐมงคล ศูนย์รักษากระดูกและข้อสมิติเวชกันเลยครับ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเป็นโรคที่เกิดจากสาเหตุใดบ้างครับ
กระดูกทับเส้นประสาทที่เราพบได้บ่อยในวัยทำงานและวัยสูงอายุ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเกิดจากสาเหตุหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรือหินปูนงอกขึ้นมาทับเส้นประสาท รวมไปถึงการหนาตัวของพังผืดบริเวณไขสันหลังเข้าไปกดทับเส้นประสาททำให้เกิดอาการปวดหลังและล้าวลงขาทำให้ขาชาได้ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการทำงาน อาจจะเกิดจากอายุที่สูงวัยทำให้เกิดอาการปวดหลังล้าวลงขาครับ
โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมีอาการอย่างไรบ้างครับคุณหมอ
อย่างที่กล่าวไว้เบื้องต้น การที่มันกดทับเส้นประสาทจะทำให้เกิดอาการปวดหลัง และทำให้เกิดอาการล้าวลงขาตามเส้นประสาทเส้นนั้นๆที่วิ่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อและรับความรู้สึกที่บริเวณขา คนไข้จะมีอาการให้เห็นชัดเจนคือปวดเวลาที่ยืนเดิน ก้ม เงย หรือเวลาที่นั่งพักหลังพิงเก้าอี้อาการจะรู้สึกดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้านอนพักอาการปวดจะหายไป ถ้าเป็นมากๆจะเห็นได้ว่าเวลาที่มันกดทับเส้นประสาทมากๆจะทำให้เกิดอาการขาชา ถ้ารุนแรงมากๆอาจจะทำให้ขาเป็นอัมพาตได้ตามกล้ามเนื้อที่ถูกเลี้ยงโดยเส้นประสาทนั้นๆที่ถูกกดทับครับ
คุณหมอครับ แล้วการรักษาโรคกระดูกทับเส้นประสาททำได้โดยวิธีใดบ้างครับ
การรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นประสาท ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเส้นประสาทที่ถูกกดทับนั้นๆ ถ้าเป็นจุดเริ่มต้นอาการกดทับยังไม่มาก พวกนี้จะสังเกตได้ว่าจะมีอาการเมื่อเวลาก้มหรือแอนหลัง การรักษาก็รักษาด้วยยาด้วยกายภาพบำบัดนะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะได้ผลดี รวมทั้งการเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงาน การนั่ง การนอน จะทำให้อาการต่างๆนี้ดีขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมากขึ้น เช่นหมอนรองกระดูกแตกออกมาแล้วไปทับเส้นประสาท การรักษาโดยยาโดยกายภาพบำบัดไม่สามารถที่จะรักษาได้ ก็จะต้องโดนทำผ่าตัดเพื่อที่จะไปเอาหมอนรองกระดูกที่มันทับเส้นประสาทตัวนั้นเนี่ยออกนะครับ ถ้าโครงสร้างของกระดูกสันหลังดี ก็เอาเฉพาะหมอส่วนที่กดเส้นประสาทออก อาการของการปวดหลัง และเส้นประสาทที่ถูกกดทับก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะมีกระดูกเสื่อม มีหินปูนเข้าไปกดทับ ความแข็งแรงของกระดูกสันหลังหายไป การทำผ่าตัดก็เพื่อที่จะเอาสิ่งที่กดทับทั้งหมดออก ขณะเดียวกันเราอาจจะต้องเอาเหล็กเข้าไปยึดเพื่อให้เกิดความแข็งแรงของตัวกระดูกสันหลัง หลังจากทำผ่าตัดคนไข้สามารถที่จะลุกขึ้นเดินได้ทันที เพราะเหล็กจะเป็นตัวที่ช่วยยึดเอาไว้ทำให้การเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังเป็นไปอย่างธรรมชาติได้ครับ
หากเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาทแต่ไม่รับการรักษาจะทำให้เกิดความเสี่ยงจากโรคนี้อย่างไรครับ
กรณีของคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท กรณีที่ไม่ได้รับการรักษาและรักษาอย่างเชื่องช้า อาจจะเกิดปัญหาทำให้เป็นอัมพาตของกล้ามเนื้อมัดนั้นๆ เช่น บริเวณกระดูกสันหลังส่วนล่าง ถ้าไม่ได้รับการรักษาจะทำให้ขากระดกไม่ขึ้น นั่นคือเป็นอัมพาตของกล้ามเนื้อกระดกขา บางรายเป็นที่กระดูกคอ ก็จะมีปัญหาเป็นอัมพาตของกล้ามเนื้อในมือทำให้เขียนหนังสือไม่เป็นตัวได้ เสร็จแล้วถ้าได้รับการรักษาล่าช้า อาจจะทำให้การฟื้นกลับคืนมาของกล้ามเนื้อไม่สามารถทำได้ทำให้เป็นอัมพาตอย่างถาวร อันนั้นคือปัญหาใหญ่ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นประสาทจะต้องรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาอย่างทันท่วงทีครับ
อยากให้คุณหมอให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจและมีความประสงค์ที่จะเข้ารับการรักษาโรคกระดูกทับเส้นประสาทครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นประสาท ศูนย์รักษากระดูกและข้อโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา มีแพทย์เฉพาะทาง มีเครื่องมือที่ทันสมัยไว้บริการท่านทุกวันครับ